สวัสดีตอนเช้านะครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวจังหวัดราชบุรีเหมือนเดิมแต่จะเป็นที่ไหนเดี๋ยวไปรับชมกันนะครับไปกัน ข้างหน้านี้ข้ามทางรถไฟนะครับ ข้ามทางรถไฟก็ให้ความระมัดระวังด้วยครับตอนนี้กำลังสร้างทางข้ามอยู่นะครับยังไม่เสร็จ ถ้าเสร็จแล้วน่าจะปลอดภัยมากครับเพราะว่าไม่ต้อง มารอสัญญาณไฟครับก็ขึ้นยูเทิร์นได้เลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวตรงไปข้างหน้านะครับเพื่อนๆและตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะข้ามสะพานข้ามแม่น้ำกันแล้วนะครับแม่น้ำอันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำแม่กลองเหมือนเดิมนะครับของจังหวัดราชบุรีก็จะมีแม่น้ำแม่กลองนะครับ ที่ไหลผ่าน แล้วเดี๋ยวเราก็จะตรงไปข้างหน้ากันนะครับเพื่อนๆ สะพานอันนี้เรียกว่าสะพานบ้านหม้อนะครับสร้อยฟ้าจะตรงไปข้างหน้ากันครับ ข้างหน้าอีกหนึ่งกิโลนะครับก็จะถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้ว ครับและตอนนี้เราก็ได้อยู่กันที่วัดขนอนหรือวัดขนอนหนังใหญ่นั่นเองของอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับ ที่มีหนังใหญ่หนึ่งเดียวในประเทศนะครับแล้วเดี๋ยวไปพบกันข้างในครับ วัดขนอนหนังใหญ่นะครับที่เที่ยวราชบุรีวัดดัง หนังใหญ่วัดขนอนนะครับมรดกทางวัฒนธรรม สุดยิ่งใหญ่ ถ้าพูดถึงที่เที่ยวจังหวัดราชบุรีนะครับในอำเภอโพธาราม จัดว่าต้องมาที่นี่เลยครับเป็นวัดที่มีมรดกทางวัฒนธรรมโลกอยู่ ที่นี่คือวัดขนอนครับหรือวัดขนอนหนังใหญ่นะนั่นเองนะครับ วัดขนอนหนังใหญ่นะครับ อยู่อำเภอโพธารามตำบลสร้อยฟ้านะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ ได้ขึ้นทะเบียนทางยูเนสโกเป็นมรดกทางวัฒนธรรมโลกนะครับ เมื่อปีพศสองห้าห้าศูนย์นะครับเพื่อนๆ และในทางวัดนะครับได้มีตัวหนัง ทั้งหมดเก้าชุดนะครับมีมากกว่าสามร้อยสิบสามตัว ซึ่งมีจัดเก็บ อยู่ในพิพิธภัณฑ์วัดขนอนหนังใหญ่นะครับและเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมในพิพิธภัณฑ์กันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเส้นทางเดินเข้าทางวัดนะครับ ทางด้านทางวัดก็จะมีต้นไม้ร่มรื่นมากนะครับ ก็จะมีซุ้ม ส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดราชบุรีนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมพิพิธภัณฑ์ด้านในนะครับ วิวด้านในก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็จะมีที่จอดรถกว้างขวางนะครับ สามารถจอดได้หลายคันเลยนะครับ แล้วก็จะมีจุดคัดกรองอยู่ด้านหน้านะครับ เพื่อนๆอย่าลืมคัดกรอง โควิด สิบเก้า ให้ทางวัดด้วยนะครับ และนี่ก็จะเป็นด้านหน้านะครับ ทางเข้าพิพิธภัณฑ์นะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมในพิพิธภัณฑ์นะครับ วัดขนอนหนังใหญ่นะครับ ว่ามีอะไรด้านในบ้างนะครับ ตรงทางเข้าก็จะมีแผนที่ ของวัดขนอนนะครับ อันนี้จะเป็นป้าย บอกของทางวัดนะครับ วัด ใหญ่วัดขนอนนะครับ ชื่อจริงนะครับ เป็น หนังใหญ่เป็นมหรสพชั้นสูงนะครับ ซึ่งเป็นการรวมศิลปะชั้นสูงไว้ด้วยกันนะครับ วัดขนอนหนังใหญ่เป็นสถานที่เก็บ รักษาหนังใหญ่ที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ของจังหวัดราชบุรีหรือว่าของประเทศไทยเลยก็ได้นะครับ เพื่อนๆ ตอนนี้ก็จะเป็นแผนที่วัดขนอนนะครับ ก็จะมีหมายเลขหนึ่งก็จะเป็นอุโบสถครับ หมายเลขสองก็จะเป็นโรงมหรสพครับ หมายเลขสามเป็นลานยูเนสโกครับ ก็น่าจะเป็นลานที่เราผ่านมาด้านหน้านะครับ เมื่อกี้นี้ หมายเลขสี่ก็จะเป็นศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้านะครับ หมายเลขห้าเป็นพิพิธภัณฑ์หนังใหญ่นะครับ หมายเลขหกอนุสาวรีย์หลวงปู่กล่อมนะครับ หมายเลขเจ็ดจะเป็นเรือนจำลองนะครับ หมายเลขแปดเป็นซุ้มประตูเก่า ก็รายละเอียดคร่าวๆประมาณนี้ครับ จะพาเพื่อนๆไปเดินชมด้านในนะครับ ก่อนจะเข้าไปด้านในก็เททองหล่อเทียนเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเราหน่อยนะครับ ก็เอานำเทียนที่เรา บูชานะครับ ไปต้มนะครับเพื่อนๆ ต้มเพื่อ ไว้สำหรับหล่อตอนเข้าพรรษานะครับ ก็ไว้สำหรับใส่ในเทียนนี้นะครับ พอเอาไปใส่ในเทียนนี้เดี๋ยวก็จะหล่อมาเป็นเทียนเล่มใหญ่นะครับเอาไว้ใช้ตอนเข้าพรรษานะครับเพื่อนๆเดี๋ยวพาไปชมด้านในกันครับ นี่ก็จะเป็นด้านในที่ผ่านจุดคัดกรองเข้ามาแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาไปชม ด้านในพิพิธภัณฑ์กันนะครับ เราเดินตรงเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ตรงจุดคัดกรองนะครับเพื่อนๆแล้วเราก็จะเลี้ยวขวาเข้าไปนะครับ ตามป้ายบอกเลยนะครับ ชอบกาแฟนะครับ ตรงทางเข้า พิพิธภัณฑ์ก็จะมีร้านกาแฟให้บริการด้วยนะครับเพื่อนๆ นะครับ เดี๋ยวเราไปพิพิธภัณฑ์กันก่อนครับ เดินตรงเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีป้ายบอกว่าพิพิธภัณฑ์หนังใหญ่วัดขนอนนะครับ จะมีน้องหมามานอน บอกทางอยู่ข้างหน้านะครับ เราเดินมา นิดนึงครับจากร้านกาแฟก็จะใกล้จะถึงแล้วครับก็นี่จะเป็นเรือนของ พิพิธภัณฑ์นะครับ มีป้ายบอกถอดรองเท้าด้วยนะครับเพื่อนๆเราก็ถอดรองเท้าก่อนเลยครับ แล้วเราก็จะขึ้นไปบนบนพิพิธภัณฑ์กันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูป หนังใหญ่นะครับที่ไว้เชิดนะครับเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ เพื่อนๆเคยมา กันไหมครับเคยเห็นไหมครับ ก็หนังใหญ่ก็จะเป็นหนังที่ แกะมาจากหนังสัตว์จริงๆนะครับเราเอาไว้มาเชิดครับเดี๋ยวเราจะพาไปชม ละครหนังใหญ่กันนะครับน่าจะมีละครหนังใหญ่ ที่ถามทางเพจวัดนะครับละครหนังใหญ่ ทางเพจวัดแจ้งว่ามี ช่วงวันหยุดนะครับ วันเสาร์อาทิตย์ ก็จะมี ตั้งแต่ สิบโมงครับถึง สิบเอ็ดโมง วันเสาร์นะครับแล้ววันอาทิตย์ก็จะมีตั้งแต่ สิบโมงถึงเที่ยงนะครับ
หนังใหญ่ที่สุด
อันนี้ก็จะเป็นหนังใหญ่ที่ในพิพิธภัณฑ์นะครับเพื่อนๆ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี องค์ประมพระมรดกไทย
จะพาไปชมรอบๆเลยนะครับ อันนี้ก็สวยมากเลยนะครับ
ทรงมีพระราชดำรัสว่า เสียดายหนังใหญ่ที่สองของวัดขนอนจำนวน สามร้อยสิบสาม ตัว ที่ชำรุดทรุดโทรม ได้เก็บรักษาอนุรักษ์ไว้ และให้จัดทำขึ้นใหม่ไว้แสดงแทน ซึ่งมีความสำคัญ
ข้างบนก็สะอาดมากเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น หนังครับที่ที่เจาะออกมาครับเป็นรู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 ครับเพื่อให้เป็นรูปตัวละครวรรณคดีนะครับ เดี๋ยวพาไปเดินชมรอบๆนะครับ ตกแต่งพิพิธภัณฑ์ก็ตกแต่งได้สวยงามมากเลยนะครับ มีแสงและเงาครับทำให้สวยมาก ก็จะเป็นตัววรรณคดีนะครับตัวละครวรรณคดีนะครับเพื่อน พิพิธภัณฑ์นะครับก็ตั้งอยู่ในตัววัดเลยนะครับเดินเข้ามาด้านในหน่อยนะครับเดินร้านกาแฟเข้ามานิดนึงครับ
ที่เป็นครูมหาตะลึง และท่านมหาตะลึงจากจังหวัดนครศรีธรรมราช ไปทำพิธี
ตอนนี้น่าจะมีที่นี่ที่เดียวนะครับในประเทศไทยนะครับที่ยังเก็บรักษาไว้แล้วก็มีการแสดงนะครับ
มาต้มผสมกับน้ำหมากให้ติดทนนาน
อันนี้
สีเหลืองจากแกะสมิง
น่าจะเป็นหน้าทศกัณฐ์ครับ
ได้หน่อไม้ผู้กลม
ทศกัณฐ์หน้าคมนะครับเพื่อนๆ
ได้มาจากสมัยทองแดงและสุวรรณสี ส่วนตัวประสานสีให้ติดบนแผ่นหนังในอดีต
ก็เป็นตัวละครในวรรณคดีนะครับ
ในปัจจุบันใช้น้ำยาที่ใช้รักษาสีฝุ่นในงานจิตรกรรมฝาผนังแทน หลังจากโครงการสร้างหนังชุดใหม่แล้ว โครงการต่อเนื่องคือ การฝึกหัดเยาวชนแสดงหนังใหญ่และเล่นดนตรีไทย
อันนี้ก็ผู้สานต่อลมหายใจหนังใหญ่วัดขนอนนะครับ
ชำรุดเพื่ออนุรักษ์การแสดงหนังใหญ่ให้สืบเนื่องต่อ
อันนี้ก็จะเป็นหนุมานหักคอช้างเอราวัณนะครับเพื่อนๆ เป็นรูปแกะสลักจากหนัง นี่ก็น่าจะเป็นใบรับรองครับ พิพิธภัณฑ์ก็จะมี หนังใหญ่หลายๆแบบเลยนะครับ เป็น วรรณคดีรามเกียรติ์นะครับ เพื่อนๆเคยมากันไหมครับ วัดขนอนหนังใหญ่นะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับเพื่อน ส่วนมาก จะมีเชิดหนังวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์นะครับ เพื่อนๆเรียนเชิญเพื่อนๆมาท่องเที่ยวกันได้นะครับ
และสืบทอดการแสดงหนังใหญ่นั้น
หนึ่งเดียวนะครับหนังใหญ่หนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับ
เป็นวิชาชีพฝีมือของนักเรียนโรงเรียนวัดขนอน
ที่ยังมีหลงเหลืออยู่นะครับ
นักเรียนถูกเลือกตามความถนัดของ
และได้รับ รองรับเป็นมรดกโลกนะครับ
หากสนใจด้านการศึก
เพื่อร่วมการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมนะครับ ให้ยั่งยืนนะครับเพื่อนๆ เราก็จะช่วยร่วม อันนี้ก็เป็นตู้จำลองนะครับ น่ารักน่ารัก การเชิดหนังใหญ่นะครับเพื่อนๆ ก็จะลักษณะคล้ายๆนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชม ตอนของจริงอีกทีนะครับ อันนี้ก็เป็นวิวด้านบนพิพิธภัณฑ์หนังใหญ่วัดขนอนนะครับ วิวรอบๆด้านก็จะเป็นละแวกไม้นะครับ ต้นไม้ใหญ่ ให้ความร่มรื่น กับเรานะครับ ถ้าเพื่อนๆ วันหยุดไม่รู้จะไปไหนครับ มาวัดขนอนได้นะครับ มีพิพิธภัณฑ์ให้เพื่อนๆได้ถ่ายรูปได้เรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมของประเทศไทยนะครับ วัดขนอนหนังใหญ่นะครับ มีการเชิดหนังใหญ่อยู่ที่นี่รอทุกท่านทุกคนนะครับ เรียนเชิญนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเราก็จะไปดูหนังใหญ่เชิดหนังใหญ่จริงๆกันนะครับด้านล่าง มีตอนสิบโมงนะครับเดี๋ยวไปพบไปชมพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆได้ยินเสียงดนตรีมาแต่ไกลเลยครับ หนังใหญ่น่าจะเริ่มแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรารีบกันไปไปให้ทันครับเดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวเจอกันที่ตรงการแสดงเลยนะครับ ไปกันครับเดี๋ยวไม่ทันครับเพื่อนๆรีบเดินกันหน่อยครับ ตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงแล้วครับตรงตามเวลานัดเลยนะครับ ทางเพจแจ้งว่าสิบโมงนะครับก็จะมีการแสดงหนังใหญ่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปเจอกันข้างหน้าเลยครับตรง เวทีแสดงเลยครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศ
ครับก็ในโอกาสแรกนะครับผมตัวแทนจากกลุ่มที่สานต่อลมหายใจให้กับ
ตรง ที่จะฉายหนังนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมีตลาดขายขนมนะครับ
หนังใหญ่วัดขนอน กราบสวัสดี
ให้เพื่อนๆไปนั่ง
เกียรติทุกท่านนะครับที่
ซื้อไปนั่งชิม นั่งแล้วก็ดูหนังใหญ่กันนะครับ
เดินทาง วัดขนอน
มีขนมมีน้ำ
สวัสดีครับ
มีผัดไทยนะครับเพื่อนๆ
การแสดง รอบปกตินะครับของเราในเวลา
มีพริกมีกล้วยทอดมีขนมขบเคี้ยวต่างๆนะครับ
จัดการแสดงหนังใหญ่ นะครับ ที่ตลาดด่านขนอนนะครับในส่วนของการแสดงหนังใหญ่เองเนี่ยนะครับหนังใหญ่เนี่ยกล่าวไว้ว่ามีมาตั้งแต่ในสมัยสุโขทัยนะครับซึ่งหลักฐาน
ครับ ถ้าถูกใจอะไรก็ซื้อสามารถซื้อเอาไปนั่งกินได้นะครับตรงหน้าตรง
อยุธยาในช่วง
เวทีหนังนะครับ
รามาธิบดีที่หนึ่ง อ่อนมันให้บรรลัยเหลียวจะได้ จะพหล พลกระบินคิด ปรอง ยอ
นี้มาแต่ตำบลหนไหน นามวงพงประยูนว่าอย่างไรเหตุใดจึงลอบเข้ามาในราตรีไม่เกรงกลัวหมู่กระบินสิ้นทั้งหลายล้วนทหารพระนารายณ์
ความจริงว่า องค์พจน์ก็คือทหารเอกขององค์สมเด็จพระรามนะครับที่เดินทางผ่านมาก็เลยขอร้องให้องค์พจน์ฆ่าตนเองให้ตาย ทำให้ยักษ์ ราชจะพ้นจากคำสาปขึ้นสวรรค์ทันที หนุมานก็มีคำสั่งให้เดินทางต่อไป
ในส่วนของการแสดงนะครับก็ขอจบลงไว้นะครับแต่เพียงเท่านี้ผมตัวแทนจากกลุ่มผู้สานต่อรวมใจให้กับหนังใหญ่วัดขนอนนะครับก็ต้องขอกราบขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ
น้ำจากวัดขนอนหนังใหญ่นะครับเพื่อนๆร่วมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับ ไม่ใช้ ถุงพลาสติกนะครับเป็นเชือกที่ทำมาจากน่าจะ กล้วยนะครับก้านกล้วยเส้นกล้วยนะครับ เพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆหนังใหญ่วัดขนอนหนังใหญ่ครับจังหวัดราชบุรีนะครับหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับที่ยังหลงเหลือวัฒนธรรม ให้ลูกหลานได้สืบสานกันครับ มีให้รับชมวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์นะครับเพื่อนๆเวลา สิบโมงเป็นต้นไปนะครับ ก็จะมาก็ให้ติดต่อทางเพจวัดดูก่อนนะครับว่าเปิดหรือไม่เปิดนะครับด้านในก็จะมีร้านค้าขายของนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปถัดไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ครับคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ